หลานทำกล่องสุ่มมาให้แล้ว เฮ้ย เข้ามาสิ มันดึงแรงไปหรอ สุ่มพวงกุญแจเปลี่ยนสีซองละ1 ถึง 2 อัน ไก่เต่า ดอกไม้สีโค้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ดีมบาร์อะไรอ่ะ เงินสีม่วงแล้วก็แป้งก็คือจะสุ่มได้สองแบบจากในรูป6อันนี้ใช่ไหมก็คือได้ครบนั่นแหละเพราะมี3ซอง
ไม่ใช่ เอ้ยเออถูก
โอ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีสีอ่ะมะนาวหลุด QC อีกแล้วเหรอ
ค่ะ ตอนแรกมันไม่ขาด
ต้องแช่น้ำเหรอ
เอามาแล้วอ่ะ
ว้าว เฮ้ย
เฮ้ย
มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆอ่ะ
อยากได้ตริวอ่ะ
นี่โอ้ยพวงกุญแจนะครับ
จุ่มเลย
จมเฮ้ยมีสีแล้ว
ดึงขึ้นมาอย่างนี้
ปึ้งเฮ้ย
นี่ไง
ว้าวบัวมอนพันหน้าเขียว
สวยนะเนี่ย
สุดยอด Amazing มาก
หนูวาดรูปแล้วก็เอาแผ่นพลาสติกมาแปะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่แปะทับลงไป
นี่ได้มาหมดแล้ว
ชอบอีนี่มากเลย
เอามารีวิวซิอ่ะรีวิว
ไปห้อยกับกระเป๋าแล้วก็ห้อยกับอะไรก็ได้
นี่แฟชั่นนำสมัยมากเลยเอามะนาว
ทำไมอ่ะ
เดินตรงนี้เดินแบบโชว์สิเดินแบบ ก็คือไม่เห็นอะไรที่เป็นพวงกุญแจเลยตะเกียบอุ้ยแฟชั่นนำสมัยมากเลย
อ้าวขาดแล้ว
เอาขาดแล้ว
มันหลุดอ่ะอันนี้